ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่องโมโตโฟกัสอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่ในแอป Lazada นะทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะว่าแอป Lazada นะทุกคนก็สามารถหาเงินได้นะครับตัวนี้โอเคนะครับใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้กดรับฟรีเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่า แอป Lazada หาเงินได้ยังไงนะทุกคนให้เรากดที่บัญชีนะครับ จากนั้นนะทุกคนจากนั้นนะครับให้เราดูตรงนี้นะครับแชร์รับห้าร้อยตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปเลยนะทุกคนกดเข้าไปเลยได้เลยนะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นนะทุกคนหลังจากนั้นให้เรากดเปิดเลยนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ตรงนี้เราก็ได้มานะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ตรงนี้สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับสำหรับเงินตัวนี้นะทุกคน วิธีการหาเงินนะทุกคนวิธีการหาเงิน พอดีว่าผมกดออกนะทุกคน วิธีการหาเงินนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดตรงนี้นะทุกคนกดที่แชร์ตรงนี้นะครับ แชร์ให้เพื่อน เพื่อเพิ่มยอดเงินนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆแชร์นะครับ แชร์เข้าตรงไหนก็ได้นะทุกคนแชร์เข้าตรงไหนก็ได้พวกนี้นะทุกคน จากนั้นนะครับให้เพื่อนของคุณนะครับทำการกดนะทุกคน คุณก็จะได้รับนะทุกคนได้รับสูงสุดนะ ถ้าเป็นบัญชีใหม่ คุณก็จะได้รับสูงสุดห้าบาทต่อคนเลยนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าต่ำสุดก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ ไม่ใช่ดอลลาร์ดิบาทนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นการชนะคูณสองนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนของคุณนะครับทำการสมัคร